ลองดูครับสวนลม ห้ามหลุดนะเว้ย เต็มปากเลยนะ หมายนานะครับลองเข้ามาเช็คหมายดู สวยมากนานี้ สองไม้รู้เรื่อง ข้ามไปไม่ได้นะครับมันเป็นร่องอยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวต้องหาทางเดินข้ามไป นะครับปลาช่อน ไซส์มาตรฐานครับ อ้วน กัดเป็นกบยางS1 นะครับบายนนัทโครชาครับสีส้ม ส้มสมหวัง ตีสวนลมด้วยนะครับค่อนข้างตีลำบากนิดนึง ก็โอเคครับ กบยาง S1 บายนนัทโครชา ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมหมายนาก็ใช้งานได้ผลดีครับ กับปลาช่อนไซส์อ้วนๆครับ S1 ครับสื่อโลด โอ้โหมาทั้งตัวเลย อยู่ริมตลิ่งนะครับเห็นดันน้ำตามออกมาอยู่ก็เลยค่อยๆลากให้ กี่ไม้ไม้สองไม้อ้วนมากครับตัวนี้ กัดเป็นกบยางS1 นะครับบายนนัทโครชา ไซส์ก็พอได้เลยนะครับอ้วนๆ โอเคครับหมายนา ฝนก็ปล่อยโอเคครับลุยกันต่อลองตีต่อ ไซส์พอได้เลยครับตัวนี้อ้วนๆ กบยางS1 นะครับ ซื้อโลด